มาเที่ยวอ่ะ
เดี๋ยว
มาเที่ยวใส่
นี่แหละขี่รถเลาะ
มีคนพาเที่ยวหรอบ่
ยังบ่มีนะ
นั่นเอง
<laughs> บ่มีคนพาเที่ยวอยู่ โอ้ตำบักหุ่งเป็นแต่แซ่บเนาะ ผู้สาวเพิ่นซื้อได้ปิ้งไก่แล้วได้ปิ้งไก่3ไม้
แม่น
ข้าวเหนียวอีกกิโลนึงกิน
บ่ฮอด
อ๋อบ่ฮอดกินผู้เดียวอ่ะ
บ่กินหลาย
กินกับลูกกับผัว
กินกับหมู่เฮ็ดเวียก
อ๋อ กินน้ำเด้อเฮ็ดเวียก
กินปั๊มน้ำมันได้
ปั๊มใดปั๊มใด
ปั๊มทางแบง
ปั๊มดอกคูณเหรอ
กับว่าไก่ไก่นี่ไปหน่อยนึง
บ้านเซโนเมืองอุทุมพรครับแขวงสะหวันนะเขต นี่ปั๊มปตท.เปิดใหม่ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
มียูทูบเบอร์มารีวิวปั๊มนี่หลายครับ เห็นใน YouTube โอ้ เมืองแห่งปิ้งไก่
ครับเรียนแล้ว
เต็มเลยครับพี่น้อง ปิ้งไก่ปิ้งน้อยปิ้งใหญ่มีหมดเลย ใส่เกี๊ยวใหม่ก็มี จำหน่ายปิ้งไก่เซโนสะหวันนะเขต โอ้
โดนข้างหลังบอกโดนมา
ว่า ฮอดแล้วครับบ้านเซโนปิ้งไก่เซโนเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตครับ เมืองแห่งปิ้งไก่ปิ้งไก่แซ่บด้วยครับเมืองนี่สบายดีอ้าย โอ้ปิ้งไก่ใหญ่ ปิ้งไก่เซโน
ปิ้งไก่ใหญ่เซโน
ปั๊มไม่วะเนี่ย
ด้วย
ปั๊มปตท.บักใหญ่เลยครับพี่น้อง
ใหม่มีเซเว่นพ่อ
อ๋อมีฮอตเซเว่น ยูทูบเบอร์หลายช่องนะครับที่เขามารีวิวปั๊มปตท.แห่งนี้ เมืองแห่งปิ้งไก่ด้วยครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดีดีจัดเป็นห่านไผห่านมันนะครับแล้วก็มีขึ้นป้ายบอกว่า จุดจำหน่ายปิ้งไก่เซโนสะหวันนะเขตนะครับ มีปิ้งไก่ปิ้งไข่ แล้วก็ข้าวเกรียบ สบายดี
สวัสดีนะจ๊ะ
โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะ ไปกินน้ำได้บ่
ได้
สิเมียบ้านไหนเนาะ
เมืองวิระ
โอ้เมืองวีระบุรี ปิ้งไก่ทุกห่านเลยครับพี่น้อง ห่านเด็ดห่านดัง มีปิ้งไก่ปิ้งส้ม ปิ้งหม่ำปิ้งซีน ซีนง้อบ่ไอ้
โดย
ปิ้งซีน ผู้สาวมาซื้อตำบักหุ่งไปกินน้ำได้บ่ โอ้ได้ปิ้งไก่แล้ว ปิ้งไก่ก็มีแล้วข้าวเหนียวก็มีแล้ว หลายห้านขนาดครับ ปิ้งไก่ นาง ขายปิ้งไก่และต้มไก่อ๋อต้มไก่ก็มี เยอะแยะเลยครับ ท่าแขกสะหวันนะเขต รถแล่นมาแต่ท่าแขกนะครับ รถตู้ ระยะทาง100กิโลนะครับพี่น้อง ประมาณ100ลัก ใส่เวลาแล่นอยู่ 3-4 ชั่วโมง <laughs> โอ้ตำบักหุ่งเป็นแต่แซ่บเนาะ ผู้สาวเพิ่นซื้อได้ปิ้งไก่แล้วได้ปิ้งไก่3ไม้
แม่น
ข้าวเหนียวอีกกิโลนึงกิน
บ่ฮอด
อ๋อบ่ฮอดกินผู้เดียวอ่ะ
บ่กินหลายคน
กินกับลูกกับผัว
กินกับหมู่อยู่เฮ็ดเวียก
อ๋อ
กินน้ำแน่เด้อกินน้ำแน่
อ๋อเพิ่นเฮ็ดเวียก
กินน้ำได้กินน้ำได้ ไปกินอยู่ปั๊มน้ำมันได้
โอ้
ปั๊มใดปั๊มใด
ปั๊มทางแบง
โอ้ปลาไก่ไก่เนาะ
ปั๊มดอกคูณบ่
ก็บ่ไกลไกลนี่ไปหน่อยนึง เป็นสาวปั๊ม
พวกในประเดกลาวไง
ตวง
อ้ายมาแต่
ตัวขนาด
การในการ
มาแต่นครพนม
มาเที่ยวอ่ะ
เดี๋ยว
มาเที่ยวใส่
นี่แหละขี่รถเลาะ
มีคนพาเที่ยวหรอบ่
ยังบ่มีนะ
นั่นเด้
<laughs> บ่มีคนพาเที่ยวอยู่ กำลังตามหารักแท้อยู่ให้จังใดอะ
ระวังหลงทางเด้อ
ฮักแท้ฮักแท้อยู่ปั๊มน้ำมันเลยไอ้
ให้ตามหาเด้อดูหลงทางคักๆเจ้า
ฮักแท้อยู่น้ำสาวปั๊ม
สาวปั๊มใดเจ้าอยู่ปั๊มใด
ปั๊มดอกคูณ
ปั๊มดอกคูณ
โดย
ค่อยซื้อปิ้งไก่ปลาแรกน้ำมันได้บ่คนละลิตรคนละลิตรสินะ
คุ้มบ่ มีคุ้มบ่
ตั้งแล้ว
พักเบิดเลย
อู้ใส่บะทองเลยพี่น้อง โมเมนเนาะ
ใส่หลายเสียบหลาย
โดยนี่ครับ
เคล็ดลับ เคล็ดลับตำแซ่บ
เก็บแล้วความอร่อย
อู้พี่น้อง
เจ้าสร้างได้ถง สองถง
สาม
สามถงปิ้งไก่3 ตัวตำบักหุ่งอีก3 ถง
แม่น
โอ้แสดงว่า
เอา
กินหลายคน
พนักงานสามกะเด้
อ๋อสามกะ
โอ้เฮ็ดงานสามกะ
แม่น เลยปั่นกัน หัวหน้าให้มาซื้อกินน้ำกัน
โอ้ น่าให้มาซื้อ
เอาปะ
ซื้อห้านยังแม่เนี่ย
ไม่เละ
แม่แหล
นั่งเลย
ไม่เละ
แม่แหล
โอ้ย
มาได้อพี่น้องห่านนั่งแหล แบบแซ่บเลยครับนี่เบิ้งกระหู้เบิ้งจากเครื่องปรุงเบิ้งจากปลาแดกเพิ่นกระหู้นี่ ห่านแซ่บ ตำบักหุ่งเซโนปิ้งไก่เซโนนะครับ มีตอนบ่
บ่
มีอยู่ตอนน้อยตอนใหญ่
ตอนน้อยตอนใหญ่วะ
โอ้เส้นบักฮุงคนเป็นแต่แซ่บครับ ฝากมือนะครับ เส้นฝากมือมันเป็นแซ่บ คุณหน้าทางนั้น
บ้านข่อยกินตำผักมือได้
ขูดเอามันบ่แซ่บเนาะ
มันบ่แซ่บ
เออฝากมือมันจังแซ่บ
มันแล้วโพด แซ่บ
เป็นไง
ซีม
แซ่บ
ซิมน้ำหน่อยจักตอนนะ ติดใจ
กินแล้วจังเมื่อซะนะ
เดี๋ยวเมื่อบ่เนาะบัดน่ะ จะแซ่บเด้อ
กินน้ำผู้สาวก่อน
โดย
ผู้สาวอยู่ปั๊มดอกคูณ ปิ้งไก่ขึ้นใหม่ๆเลยนะครับ
มาก็อย่าลืมแวะไปเติมน้ำมันน้ำน้องนี่
ฮะ
มาก็อย่าลืมไปแวะเติมน้ำมันน้ำแน่
ปั๊มดอกคูณเหรอ
แม่
ขอบใจเด้อ
เด้อขอบใจคือกันบ๊ายบาย
โรงหมอสวรรค์เข้าเขตสะหวันนะเขตนะครับ ส้มเขียวหวาน ตรงนี้ตลาดใหญ่เลยนะครับเนี่ย โซนนี้สิมี นิคมอุตสาหกรรมนำนะครับผ่านมาว่าหันบักใหญ่เลย เราผ่านโรงน้ำตาล ผ่านนิคมอุตสาหกรรม ผ่านโรงน้ำตาลแล้วก็เข้ามาที่เซโน แล้วจั่งมาผ่าน นิคมอุตสาหกรรมนะครับ คลินิกปัวแข้ว คลินิกทำฟันนะครับคลินิกปัวแข้ว มีตำรวจยืนเป็นระยะระยะเลย สิมีนายมาบ่ สวบล่าสวนล่าวะอันไหนหม้อไฟ สวรรค์รีสอร์ท โรงแรมภูมีไซ อาหารถุงยามแลงตอนนั้น เป็นหม้อเรียงเลย มื้อนี้วันพระบ่ วงเวียนไดโนเสาร์แคน ขัวมิตรภาพเลี้ยวขวานะครับ ขัวมิตรภาพข้ามฝั่งไปที่มุกดาหาร